ที่ผลิตเมล็ดพันธุ์น่านห้าเก้าให้กับบริษัทซิโต้นะครับยืนยันก็คือทำการเอาเมล็ดพันธุ์จากพันธุ์หลักมาปลูกเพื่อที่จะเป็นพันธุ์ขยายเพราะฉะนั้นของแบรนด์ซิโต้นะฮะที่จะเป็นน่านห้าเก้าตราซิโต้นะฮะจะเป็นชั้นพันธุ์ขยายนะครับแล้วมีการดูแลเรื่องของการกำจัดวัชพืชแล้วก็ข้าวปนอย่างอย่างดีนะทำการถอนหรือว่าแยกไอ้ข้าวปนนี่ถึงสี่รอบเกษตรกรท่านใดเนี่ยสามรอบผ่านในรอบที่สี่เนี่ยจะเก็บเกี่ยวไม่ผ่านคัดออกเลยนะเพื่อเพื่อรักษาคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ไว้นะครับหลังจากนี้เสร็จก็เกี่ยวเสร็จนะครับก็จะมาคุยทางพี่วิทูลหน่อยก็จะหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จก็จะเป็นหน้าที่ของซิโต้ ทำการขนไปทำการคัด ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นไงบ้างพี่พัดด้วยเครื่องขั้นตอนการคัดนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ หลังจากเรา เก็บเกี่ยวจากที่นี่แล้วที่นี่ก็ตากจำนวนแห้งแล้ว เราก็เอาเม็ดพันธุ์นี้ไปที่บริษัทซิโต้เมล็ดพันธุ์จังหวัดสุพรรณบุรี เราไปถึงนู่นเราก็เข้าเครื่องคัดคัดเครื่องเอ่อ air screen ก่อน air screen คือแรงลมเป่าเพื่อเศษเอ่อ ฟางเศษ วัชพืชออกนะต่อจากนั้นเราก็เข้าเครื่อง
ครับ
gravity gravity ก็จะคัดพวกเป็นเป็นเครื่อง ถ่วงจำเพาะนะก็จะคัดพวก
ครับ
เอ่อเมล็ดที่ไม่เต็มเมล็ดเมล็ดที่
รีบบ้าง
เม็ดลีบนะแล้วก็เศษหญ้าเศษผงต่างๆออกไปอีกทีนึงจากนั้นเราก็ขึ้นไปที่ตะแกรงกลมอีกทีนึงคัดเพื่อเม็ดแตกเม็ดแตกเพื่อวัชพืชออกอีกอีกทีหนึ่งจาก
ครับ ครับ ครับ
เสร็จแล้วเราก็มาบรรจุบรรจุเพื่อจำหน่ายให้กับเกษตรกรหรือส่งให้ร้านค้า ของเรานะครับ
ครับผม
เครื่องเครื่องเราก็จะผ่านเครื่อง และเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะลมยายาลมมอดนะลมมอดเพื่อไปร้านค้าเนี่ยบางทีเขาจะต้องเก็บไว้เป็นเดือนสองเดือนสามเดือนเนี่ยเราก็ปราศจากมอดมอดแมลงแล้วเราจะ ทำการลมมอดอีกทีนึงครับ และมั่นใจได้เลยครับว่าเกษตรกรที่ใช้เม็ดพันธุ์ของเรานะครับ
ครับ
ที่มีคุณภาพจากแปลงนาของเราดูตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ตั้งแต่การ เพาะกล้าปักดำนะฮะการดูแลรักษาต่างๆเนี่ยขั้นตอนนี้เรามาดูแลกันอย่างเต็มที่เลยครับและเราสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าเราถึง เชิญร้านไทยเจริญซึ่งเป็นลูกค้าของเราทั้งอีสานนะมาดูแปลงของเรานะฮะวันนี้ ก็อยากจะให้ความมั่นใจของพี่น้องเกษตรกรที่ใช้เม็ดพันธุ์ น่านห้าเก้านะครับ ที่หอมพันธุ์ซิโต้ของเราเนี่ยเราสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรกรและ สมาชิกร้านค้าของเราครับ
ครับผมผมครับพี่อันนี้นะครับก็ได้รับการยืนยันจากทางพี่วิทูลนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการใหญ่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์นะไม่ว่าจะการผลิตเมล็ดพันธุ์การจัดจำหน่ายของบริษัทซิโต้นะครับก็พอเก็บเกี่ยวเสร็จก็ขนไปที่บริษัทซิโต้ทำการคัดนะอย่างที่พี่วิทูลได้กล่าวไปแล้วนะที่สำคัญคือเรื่องของการคัดด้วยเครื่อง gravity หรือว่าถ่วงเฉพาะตรงนี้สำคัญมากนะครับในประเทศไทยมีอยู่ไม่กี่เจ้าที่สามารถคัดด้วยเครื่อง gravity แต่ถ้าจากสายพันธุ์น่านห้าเก้าหรือว่าเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้นี่น่าจะเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยที่ใช้วิธีการคัดแบบเครื่อง gravity นะเพราะว่าเป็นบริษัทขนาดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าแล้วก็แฟนคลับของแฮปปี้การเกษตรแล้วก็ไทยเจริญได้มั่นใจว่าเมล็ดพันธุ์เตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้เนี่ย คุณภาพเดะเดะเม็ดตรงตรงเม็ดเต็มเต็ม เขาเข้าน่านห้าเก้านะตราซิโต้เนี่ยเราก็ได้ทางรบกวนทางคุณพี่ประภาสนะครับเมื่อวานโทรมาบอกพี่ขอดูข้าวเหนียวหน่อยนึ่งแล้วนี่มันจะนุ่มอย่างที่เราได้แจ้งลูกค้าแฟนคลับไว้ไปหรือเปล่า
ครับ
นะครับก็ทางพี่ประภาสก็เตรียมให้ละอันนี้เลยครับพี่
ใช่
หอม
อันนี้
ใช่
หอมหอม
เลยนะครับ
เนี่ยครับสดสดร้อนร้อนๆ
หอมเลยเนี่ย
นี่เลยนะครับอุ่นอุ่นอยู่เลย
เพิ่งสีเมื่อวานเนี่ยครับอุ่นๆเลยนะ
<laughs> หอม
อันนี้สีจากเมื่อเมื่อวานเมื่อวาน
เนี่ย อ่ะ ดูลักษณะครับ
สี
ครับ
สีเมื่อวานเนี่ยครับ
เมื่อวาน
สีเมื่อวานเลยนะ
ดูลักษณะเม็ดเลยครับเนี่ย
อืม
ลักษณะเม็ดใสเลยนะครับเนี่ยเรียวๆนะไม่ไม่ไม่ยุ่ยนะก็คือเป็นเม็ดเม็ดเลยนะฮะ
ใส
แล้วก็เหนียวนุ่มนะครับกลิ่นนะครับ
หอม
โอ้
หอม
ขาดลาบเหนือกับลาบอีสานอย่างเดียวเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไรมีแคบหมูอยู่
เอาแค่หมูกันอ่ะ
มีครับหมูนะ
กลิ่นมันหอมด้วย
<laughs> หอมหอมหอมครับ
อ่ะ นะกลิ่นหอมนะครับนี่ก็คือน่านห้าเก้านะครับน่านห้าเก้าตราซิโต้นะครับก็อันนี้เรามาเป็นยืนยันให้ดูว่า
หอม
เป็นข้าวเหนียวที่สามารถนึ่งนุ่มมีกลิ่นหอมนะครับอันนี้ก็คือลักษณะของข้าวเหนียวนะครับนี่ครับ
นี่เบอร์เบอร์นี่เบอร์สิบแปด
อันนี้เบอร์อะไรครับคุณพี่
นี่เบอร์สิบแปดครับเบอร์สิบแปด
เบอร์สิบแปดเบอร์สิบแปด
ครับอันนี้เบอร์สิบแปดนะจะมีกลิ่นหอมอีกนิดนึงแ
หอมหอม
อ่ะ
ต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ต้องชิมกับแค่หมูก่อน
อ่าแคบหมูเลยนะครับอันนี้มา สดๆเลยนะครับเนี่ย
ลองชิมลองชิมลองชิม ลองชิมดูครับ
อือ
แซ่บบ่
ยังไม่ได้กินอะไรนะครับยังไม่ได้กินอะไรนะครับก็
หอมหอมอร่อย
แค่ดม
นุ่มนะครับ
ข้าวเป็นเม็ด
นุ่มเป็นเม็ด
ข้าวเป็นเม็ดนะครับข้าวเป็นเม็ด
เรียงกันเป็นเม็ดเลยนะครับนุ่มครับ
ข้าวเป็นเม็ด นี่ข้าวเกี่ยวเมื่อ อาทิตย์ที่แล้ว
เมื่อเมื่อประมาณห้าวันที่ผ่านมา
ห้าวันที่แล้ว
เมื่อวันที่สิบเก้าสิบเก้า
ครับครับผมครับผม
นะครับแล้วก็พี่ประภาสก็เอามาหุงให้กินดูนะโดยการนึ่งนะ
ผมให้กินละ
ข้าวเป็นเม็ดนะครับ
ครับ ผมดูแล้วขาดอะไรพี่
เป็ดเมล็ด
ขาลาบ
น้ำพริกหนุ่ม
ใช่
นะ
ใช่
มาเมืองเหนือต้องกินน้ำพริกหนุ่ม
คุยกับพี่วิทูลแล้วบอกว่าพี่จะเอาลาบไหมก็บอกไม่ต้องไม่ต้องแหม
นะ
งั้นผมจัดให้แล้ว
อ่าครับอันนี้นะครับก็เป็นเครื่องการันตีได้เลยว่าน่านห้าเก้าหรือว่าเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้นะครับสามารถนึ่งกินได้นะนุ่มมีกลิ่นหอมนะครับจะเป็นเบอร์สิบเจ็ดหรือเบอร์สิบแปดไม่แตกต่างกันครับต่างกันนิดเดียวเบอร์สิบแปดจะหอมหวานนิดหน่อยสำหรับคนที่สังเกตแต่ถ้าคนที่ไม่ได้สังเกตก็ไม่มีผลอะไรแตกต่างกันนะครับก็สามารถนึ่งกินได้นุ่มมีกลิ่นหอมแน่นอนนะครับแล้วก็เตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้เนี่ย ปีนี้เราเตรียมเมล็ดพันธุ์จะเริ่มจัดจำหน่ายตั้งแต่เนี่ยเกี่ยวเสร็จนะฮะเดี๋ยวจะขนกลับไปที่สุพรรณเพื่อไปคัดด้วยเครื่องกราวิตี้แล้วประมาณปีใหม่เนี่ยน่าจะเริ่มจำหน่ายได้เลยท่านใดที่สนใจนะก็รีบทำการจับจองนะหาซื้อได้เพราะว่าการตอบรับของเตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้เนี่ยเมื่อปีที่แล้วนี่ตอบรับดีมาก นะครับตอบรับดีมากเพราะฉะนั้นท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลแล้วก็ที่หน้าร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอคลองชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม